อ่า ก็สวัสดีทุกท่านด้วยเลยครับเมื่อกี้ลนเล่นนะติดเล่นนิดนึงฮะ โอเควันนี้เราจะไปล่าอะไรกันดี ผมรู้ละ ไม่ใช่แมวโอ้ยคุยผิดกูขอโทษ โอ้ระดับสี่ดาวแล้วบ้าจริงขอล่าระดับสาม สามดาวก่อน นี่ฮะโชว์กัน เคียน ขนาดตู้เทียนเลยช่างมันเถอะไปฮะปูน้ำเงินนะไม่ใช่ปูแดงนะช่าง โอเค monster ตัวนี้ก็ล่าไม่ยากเลยฮะ เป็นปูที่ตัวใหญ่มากกล้ามยาวยาว แท่งตรงเดะไม่ใช่แล้วโอเคฮะ ปูตัวนี้เป็นพวกชอบเล่นท่าฮะ ไม่เล่นท่าหรอกผมก็พูดเป็นงั้นแหละช่างหัวผม โอเคฮะไปกันเลย อืมโอ้ลืม โอเคฮะโอเค let's go มาวิ่งมาแวะมาวิ่งมาแวะ it's alright มาวิ่งมาแวะวิ่งต่อไปหยุดหยุด แมวก็ตัวเดิมฮะ สตีเฟน เจอราร์ด เจอราร์ดโอเคฮะ you okay understand yeah โอเค <laughs> เล่นเองตอบเองหมดนะแปลก โอเคปูน้ำเงินนะโชว์กันโชว์กันเรียกงี้กัน โชว์กัน อืมอืมอืม อาจจะอยู่แมปสี่ก็เป็นได้ฮะวิ่งต่อไปกันเลยครับ โอเคเลยนะครับไปไปไปเร็ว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 โหน่าจะมีวิ่งแบบคุกกี้รันอะเต้แต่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  โอ้ my god อยู่แบบไหนเนี่ยฮะ แมปหกพอเหอะนะขออยู่แมปหกพอจบ เข้าใจตรงกัน เว้ง วิช โอ้ โอ้ my god อยู่แบบไหนเนี่ย รู้ไหมความขี้เกียจของคนเราก็มีนะโอเคฮะ วิ่งต่อไปวิ่งต่อไป ขี้เกียจหาของนะไม่หา แมปสองแมปเจ็ดนี่แหละนะ อ่าวิ่งต่อไปวิ่งต่อไป โอเควิ่ง <laughs> เอออยู่ไหนอ่ะอยู่ไหน <laughs> อยู่ไหน <laughs> อยู่ไหนอ่ะ โอ้โห ไม่นะอยู่ไหน โอ้ no โอ้ อันนี้ก็ชุดปูแดงก็เจอแล้วฮะเจอเป้าหมายแล้วเรียกมาเลยฮะ เฮ้ย นี่ฮะอย่าให้อย่าให้นี่มาอยู่นะมันกวนใจเรามากอะ กวนประสาทคนอ่ะรู้จักปะ แบบอยู่ไม่สุขกับเกมเนี้ยเล่นเนี่ยไอ้นี่มาอยู่ไม่สุขจริงอะ นี่ฮะเจอได้สเกลพอดีครับผมก็ได้ปืนใหม่ฮะ ผมเล่นในนี่อยากเป็น gunner มั้งฮะ อยู่นิ่งอยู่นิ่งทำไมฮะใครอยู่นิ่ง ตุ่ม เฮ้ย เฮ้ยโง่โง่เว้ยโง่โง่ อ่าไม่เจอโง่โง่จริงหรือแกโง่ผมว่าโง่จริงอะแหละแฟงแฟง โอเค let's go โอเค let's go oh my god ไม่น่าติดเล่นเลยอะ หายไปเลย อืมประมาณน่าจะแมปหกมั้งแต่ผมลองมาแมปสองก่อนฮะเฮ้ยไม่ใช่แมปสามเออผู้ผิดขอโทษ น่าเจอแล้ว อืมโง่โง่โง่ข้อหาโง่ แก๊งปลาสีเพ้น โอ้ my god อย่ายืนตรงนี้อย่ายืนตรงนี้ขอพี่ขอพี่ขอ โอ้ my god ท่านี้ไปแล้ว โอ้โอ้ no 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 วิ่งวิ่งต่อฮะวิ่งต่ออย่าอยู่ อย่าอยู่นิ่ง no no อย่าอยู่อย่าอยู่นิ่ง ถอย โอ้โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god เมื่อกี้หลุดฮะกดกดผิดไปกดผิดปุ่มฮะขอโทษ โอ้ย ลบ โอเค โอเค โอเคโอ้โหโอ้ my god วิ่งครับวิ่ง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 อย่าอยู่กันเลยนะครับ ผมก็ไม่อยู่อยากไม่อยากตายแล้ววะ โอเค โอเคกระโดด โอเค วิ่ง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  เล่นท่าเลยฮะชิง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 โอ้ my god สตีเฟนพองตาย โอ้ my god โอ้ my god สตีเฟนนายทำให้ฉันพลาดอีกแล้วนะ มีแมวก็ไม่คุ้มเท่าไหร่ฮะ ถ้าจะคุ้มตอนปาระเบิดก็กุ๊กกูเนี่ยฮะ มันแบบกุ๊กกูมันแพ้ระเบิดนะ แล้ว แต่ว่านี้มันไม่ได้เพจอะมึงทำอะไรลงไปรู้ตัวไหมฮะ โอ้ my god นายนายตายไปแล้วดีแล้วโอเคเล่นท่าเลยโจโจ โจ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god โอเค โอเคอ้าว คลิปนี้อาจจะเฟลได้ใครจะไปรู้ ปุ้งปุ้งปุ้ง โอเค แกวิ่ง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  เฮ้ยโอ้โหอย่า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  คลิปนี้อาจจะเสียเวลาตรงที่หามัน ท่านี้อย่าอย่าอย่ามาทะลึ่งกับกู ดีมันจะวิ่งหาใคร โอเคมาแล้วเลือดเราเหลือน้อยฮะไม่มีเวลาได้กินฮะ โอ้ my god โอ้ท่านี้ no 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 อย่าเล่นอย่างนี้กับพี่ โอ้ my god ท่านี้ ถ้าพื้นสะเทือนรีบกด Z เลยนะกระโดดโอ้ my god no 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 อย่ามาล้อเล่นกับพี่อย่างนี้พี่ไม่ชอบ เฮ้ยตอนนี้เฮ้ย ดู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  โอ้ no อ้าวมึงตายได้ไงอ่ะไม่มีใครฆ่ามึงเลยนะรู้ตัวป่ะฮะสตีเฟน นายนี่ไร้ค่ามาก โอเค กด Z ก้มเข้าหามันนะโอ้ my god เตรียมตัววิ่งฮะวิ่งอย่าอยู่อย่าอยู่โอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไมนะ no no เฮ้ยยืนสตันเว้ย ย่างย่างย่างกินแรงกินเนื้อเข้าไปแล้วเนื้อสุกเด้ๆอ่ะสุดยอดโอ้ no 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 ไม่เอาท่านี้ไปแล้ว <laughs> เจอกันฮะ see you later อ้าวมันย้ายแมปไปแล้วโอ้ my god ไม่เอาอย่างนี้ไม่เอา โอเคพร้อมใจฮะ see you later โอ้ยกดวิ่ง กดวิ่ง วิ่งเป็นระยะ โอเค กด Q อย่างเงี้ย จะปรับมุมมองตามใจเราทันทีโอเค เฮ้ โอเค โอเค no no อย่าเล่นอย่างนี้พี่ไม่ชอบ เข้าใจตรงกันนะไอ้น้อง โอเค มันเล่นท่านี้รีบวิ่งฮะ โอ้ no กระโดดแล้วนะ ไรกันทำไมเป็นอย่างเงี้ย ไอก็มาใจ you know โอเคโอเค no ต่อยมึงโอเคกูก็ไม่โอเคกับมึงแล้ว โอ้ยอยากเล่นดับโล่อะดับโล่ติด พลังไฟฟ้าปิกาจูอะเข้าใจว่าตัวเธอฮะฮะ เล่นอะไรรู้ตัวปะรู้ตัวปะโตแล้วนะโตแล้วนะเราไม่ใช่เด็กแล้วโอเคเราเข้าใจตรงกัน โอเคกระโดดถอยฟันนะกด S กระตีพร้อมกันนะถ้าเกิดโหลดโปรแกรม พี พี เอส เอฟ พี พี นะ โอเค โอ้ no now แกเล่นท่าเลยโจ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 อุ้ยท่าพ่นน้ำอะน้ำร้อนน้ำร้อนลวกเมียว โอ้ยโดดลงมางอ งอไม่ยอมใช้ท่าน้ำร้อนลวก <laughs> เดี๋ยวกูเทลวกปากคอยดูเห็นไหมฟองฟอดแล้ว เฮ้ย โอ้ no ไม่ทัน เดี๋ยวเจอเคฟองฟอด <laughs> วิ่งฮะ ดูท่ามันฮะท่านี้ You could look could let fast to feel right I cannot believe I cannot believe Oh no เกือบโดนละ you know โอเคโอเค no no เนี่ยอังกฤษพูดเป็นแค่สองคำเนี่ยพ่องตายสัตว์ เฮ้ยอืมวิ่ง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 น้ำร้อนลวกฮะ โอ้ no <laughs> ลงลงลาวาเกอร์ฉลาดเลยกู ดูเหล็กดูเหล็กดูเหล็กดูแรง แรกยิง กินกินเล่นนะไม่มีอะไรกินแล้ว บ้าจริง โอเค ก็ต้องรอมันลงนะ รอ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 ดอรอดอรอดอรอจนดอเปื่อยแล้วเนี่ยฮะ มาครับ มาเลยครับผม อ้าวฟองไม่ฟอดแล้วครับ โอเค โอ้ยโอ้ไม่ทันนะพอง Oh my god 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 Oh no no yay crap crapping อ้าวสตีเฟนเจอราร์ดตายแล้ว no no จะ run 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 วิ่งออกไป นี่ฮะต้องกินโคดิ้งไม่กินเป็นไงตายดิถามไปสัก อ่ะเล่นเองเออเองตอบเองนะโอ้โหยอด ความเป็นคน เฮ้ย ไหนรู้ตัวมึงฮะ โอเคเล่นท่านี้แกโอ้ย นี่เจอปูแดงปูน้ำเงินปะทะกันนะดูเสื้อปูแดงฮะ อืม ไม่เกี่ยวการเมืองนะไม่เกี่ยว เอ้ยไอ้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 ฮะ ได้ได้เล่นเหี้ยอะไรมึงฮะโตยังฮะ โตยังเล่นอย่างเงี้ยฮะ รู้ไหมทำให้เขาเดือดร้อนอืมอืม Oh my god Oh my god Oh my god โอ้ย no yeah มันย้ายไปแบบอื่นแล้ว โอเค เตรียมของก็มาดีนิดนึงฮะ แบบเอาพอตัวพอ โอเค let's go โอเค let's go ไปโหอยากเล่นแบบหลายคนอะโคตรมันเลยเกมนี้โอ้ยสุดยอด ชอบสุดนะเมาส์เข้าอะโทษกูขอโทษ โอเค let's go come on come on let's go ดูดิมีแอลดอมอะไรมาเปล่าไม่มีโอ้ยเซตพี่โอ้ my god ขุดดินนะ เพราะว่ามันวิ่งตามเราไม่ทันมันเลยขุดตามโอเควิ่ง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 โอ้โอ้ยวิ่งพลังหมดดีอะพอดีอะดีนะที่ไม่ขึ้นตามพี่นะไอ้น้อง เร็ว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 เวลาพี่มันจำกัดนะ เร็วเร็วเร็วจูจูจูเลฟอส you feel right I gotta let go <laughs> ฟันดิฟันไอ้ฟันสตีเฟนเจอราร์ดนายพามามานี่เดี๋ยวนี้เลยนะโอเค ฟันมาเลย ฟันมาเลยพวก มาเป็น combo โจ โจ โอเค โอ้ my god ปาระเบิดเข้า เอาเลยพวก โอ้ my god สัตว์ โอ้ โอ้ no let's go วิ่งวิ่งแบบซอยอีกนะเอ้ยเอ้ยเอ้ยพ่อยชุ่มยาชุ่มลังยี่ห้อโอเค โอ้ my god เย้โง่ไอ้มันโง่ต่อไปไอ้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 โอเค let's go ฮิฮิชาฮิชาฮิเฮ้ฮิฮิฮิชาฮิชาอ่ะตายแล้วอ่ะเพิ่งรู้ขอโทษเจอกันนะ part หน้า part หน้าคงล่าบาสลอสอะไรสักอย่างเนี่ยครับงั้นเจอกัน part หน้า.